สวัสดีค่ะ ตอนนี้ที่สวนอิ่มสุขโอแกนีก็แดดร่มลมตกแล้วนะคะ ออกจะค่ำซะด้วยซ้ำนะคะ นี่ค่ะไปเก็บแหนแดงมา นี่แหนแดง นี่เห็นไหมคะ นี่ไปเก็บแหนแดงมาเพื่อที่จะมาทำปุ๋ยค่ะ ตรงนั้นเราปลูกต้นข้าวปลูกเรียบร้อยแล้วผสม ปุ๋ยอยู่ในกระถางเรียบร้อยแล้วหนึ่งในนั้นก็จะมีแหนแดงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้ค่ะ เราก็จะเพาะปลูกอีกก่อนจะเพาะปลูกเราก็จะต้องปรุงดินนะ ก็คือตอนนี้พรวนดินเสร็จเรียบร้อยก็คือเนี่ยเราก็จะนำแหนแดงเอามาหว่านค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็น ขี้วัวนะคะ ขี้วัวเดี๋ยวต้องหว่านเหมือนกัน แต่ว่าวันนี้อาจจะแบบหว่าน <laughs> หว่านนิดหน่อยพอนะคะ เพราะว่าขี้วัวไม่น่าจะหว่านทัน โอเค เดี๋ยวยังไงก็คือเนี่ยแล้วก็หว่านไปนะ เนี่ยหว่านไปเลยตรงเนี้ยเราใช้ แหนแดงแห้งก็ได้นะคะ แหนแดงสดก็ได้เนี่ย ใช้ได้ พอดีเรามีสด เราจะล้างกะละมังพอดี เราก็ใช้แหนแดงสดมาเลย ส่วนแหนแดงแห้งเราก็มีนะคะ ถ้าแหนแดงแห้งไม่ต้องใช้เยอะ แต่ถ้าแหนแดงสดก็ใช้เยอะนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่าไม่เป็นไรค่ะ เรามีเหลือเฟือ <laughs> สวนเราผลิตเองค่ะ เรามีเหลือเฟือเนาะ เนี่ยหว่านไปเลย หว่านไปเลย สองเข่งนี่ไม่พอนะคะ จะต้องเยอะกว่านี้นะ จะต้องเยอะกว่านี้ ไม่พอ พอ <laughs> เนี่ยค่ะ หว่านไปเลยค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะต้องแบบผสมดินอีกทีนึง เป็นขุดผสมไปเลยค่ะ หว่านเยอะๆ เรามีเหลือเฟือมากค่ะ โอเค เอาเป็นว่านี่เป็นอีก <laughs> นี่เป็นอีก เดี๋ยววันนี้พอเท่านี้ก่อน เพราะว่ามืดเนาะ ค่ะ ก็คือเนี่ยมีประโยชน์มากมายเลยค่ะ แหนแดงเนี่ยนะคะ โอเค เราก็ผลิตปุ๋ยเองนะคะ ไม่ต้องไปซื้อหาอะไรมากมาย ให้เราซื้อเฉพาะส่วนที่จำเป็นนะคะ ตอนนี้ก็ค่ำแล้ว ไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าทำไมค่ำแล้วยังไม่รีบกลับบ้าน <laughs> เพราะว่าที่นี่คือบ้านของเราค่ะ บ้านของเรามีอาณาเขตเยอะแยะที่สามารถทำสวนได้เลยค่ะ จะค่ำมืดอะไรยังไงเราก็ไม่ต้องกังวลจะต้องรีบกลับบ้านหรืออะไร เพราะว่ามันอยู่ในพื้นที่สวนของเราเองค่ะ แล้วก็แต่ว่าสิ่งที่ระวังก็คืออาจจะระวังพวก แมลงหรือว่าสัตว์พวกตะขาบพวกอะไรเนี่ยอาจจะต้องระวังอยู่ที่สวนแค่นั้นเองค่ะ ชีวิตที่ออกแบบได้ชีวิตเรียบง่ายของเราค่ะ ไม่ต้องแบบรีบเร่งอะไรนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ค่อยให้แผนกปรุงดินมาช่วยปรุงดินอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะ ไม่ได้เปิดไฟด้วยค่ะ เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย